สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะงวดที่ผ่านมา ดีใจนะครับกับท่านที่ถูกรางวัลนะฮะ ก็ ท่านที่ไม่ถูกก็ถือว่าโชคยังไม่มีดวงยังไม่มานะครับก็สู้กันต่อไปนะครับ สำหรับช่องส่องหวยนี่ก็ หลุดหมดเลยฮะไม่มีเข้าสักสูตรเดียวนะฮะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ถ้าใครมีใจที่จะสู้ต่อกับ แอด ก็ตามไปดูกันครับสำหรับช่องส่องหวยนี่ก็จะมีข้อมูลที่คำนวณที่หลากหลายนะแต่ว่า ก็รอผล ที่จะเข้าอยู่นะฮะรอวันที่จะเข้าอยู่นี่นะฮะ มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างธรรมดานะฮะสำหรับ ตัวเลขนะฮะไม่มีอะไรที่แน่นอนเสมอไปนะครับ ก็หวังว่านะครับสักวันหนึ่งมันจะเข้าเต็มๆนะฮะ ขอให้เป็นงวดนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้างั้นก็มาสู้กันต่อไปนะครับมาดูกันที่งวดนี้ดูไอ้ วิดีโอนี้นะฮะสำหรับงวดประจำวันที่ 1 เดือน 2นะฮะก็เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ จะมาเลขบนอย่างเดียวเลยนะฮะแต่2ชุดด้วยกันลองมาดูนะครับว่าเป็นสูตรนี้จะเป็นการปรับสูตรจากวิดีโอที่ผ่านมานะฮะมัน มี เดินอยู่ หลักหนึ่งนะครับคือหลัก10นะหลัก10นี้เดินดีมากเลยนะฮะ งวดที่แล้วนี่ก็ เข้าหลัก10นะฮะก็เลยจะเอาสูตรนั้นมาปรับดู ลองไปตามดูกันนะครับว่าจะตัวไหนจะดีแค่ไหน ไปตามดูที่ช่องห้องคำนวณกันเลยนะครับ มาดูการคำนวณกันนะครับสำหรับสูตร2ชุดบนนะฮะ เป็น2ชุดนะครับบนอย่างเดียวนะฮะ บนอย่างเดียวเลยนะฮะ มาดูข้อมูลสูตรนะฮะ เป็น ข้อมูลสูตร ชุดนี้ก็เป็นการนะฮะปรับสูตรครับ ปรับสูตรนะฮะ ก็จึงถือว่าเป็นต้นฉบับอยู่นะฮะ ต้นฉบับจาก ช่องส่องหวยนะฮะ เดี๋ยวมาดูการหาข้อมูลหลัก10กันครับ หลัก10ตัวนี้ก็เดินดีมาตลอดนะฮะ ดูว่างวดนี้ไปต่อไหม หลัก10นะฮะ จะใช้เลขหลักพัน2ครั้งครับ เลขพันสองครั้งนะฮะแล้วก็ไปบวกกับหลักสิบบน ครับหลักสิบบนนะฮะ แล้วก็บวกกับหลักหน่วยบน นะคือข้อมูลของหลักสิบนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยกันบ้างฮะ ข้อมูลหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี้ก็จะใช้ เลขหลักพัน บวกกับหลัก ร้อย บน แล้วก็จะบวกกับ10ล่าง เท่านี้ แล้วก็จะ ไป บวกคงที่นะ ตัวที่ปรับคือตรงนี้นะฮะบวกคงที่ด้วย7นะฮะ ครับมีเท่านี้นะครับข้อมูลที่จะเอามาใช้ หลักสิบกับหลักหน่วยนะฮะเดี๋ยวมาดูการคำนวณครับก่อนคำนวณเราก็ต้องไปเอาผลการออกรางวัลมานะฮะตั้งแต่งวดประจำวันที่16เดือน11นะครับ16เดือน11นะฮะเลขที่ออกก็คือ4 5 8 1 4 5ครับ2ตัวอยู่ที่37นะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 0 2ครับครั้งที่2ก็2 4แล้วก็2นะฮะ ต่อมาก็งวดประจำวันที่1เดือน12ฮะ ก็จะเป็น4 6 1 2 5 2นะฮะ2ตัวก็อยู่ที่2 2นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 5 5ครับครั้งที่2ก็3 8แล้วก็9นะ ต่อมางวดประจำวันที่16เดือน12นะฮะ16เดือน12นะเลขที่ออกก็คือ7 6 3 8 9 5นะครั้งที่2ตัวก็อยู่ที่52นะ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 3 1ครั้งที่2 1 7 6นะ งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่2เดือน1นะฮะ2เดือน1นะฮะ2มกรานะฮะ8 3 7 7 0แล้วก็6นะฮะ2ตัวก็อยู่ที่1 6นะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 9 4ครั้งที่2 3 4แล้วก็7นะ งวดต่อมางวดที่17 เดือน 1นะฮะ เลขที่ออก8 7 8 9 7 2 2ตัวอยู่ที่0 2นะ สามตัวหน้าครั้งที่1 2 9 9 ครั้งที่2 8 1 5ครับได้ครบนะครับ สำหรับตัวเลขที่จะเอามาคำนวณนะครับเป็นข้อมูล ผลการออกรางวัล มาดูข้อมูลหลักสิบครับเราจะหาหลักสิบกันก่อนเลยนะครับ หลักสิบนะครับเราจะใช้หลักพันสองครั้งนะครับ หลักพันสองครั้ง แล้วก็เป็นหลัก สิบ บนหน่วยบน สามหลักนี้นะฮะ แล้วก็บวกกันเลยครับ เสร็จแล้วก็วางที่หลัก10นะครับตัวนี้นะฮะ ก่อนจะบวกนะครับทำไอ้2ขีดเป็นขีดเดียวกันนะครับก็คือ8บวก8ได้16วางที่6ครับ มันจะเป็นบวก6บวกกับ4นะฮะเป็น10นะครับ10บวกกับ5เป็น15ก็วางที่5นะครับ ตัวหลังตัวเดียวนะครับ เมื่อได้ตัวเลขแล้วเราลองไปเทียบดูนะครับ หลัก10บนนะครับที่เราหาอยู่นี่นะฮะก็คือตัวนี้นะฮะ เลขที่ออกรางวัลที่1เลขท้าย3ตัว252นะครับ เลขท้าย22เลยนะฮะอยู่ที่5นะครับ หลัก10นะฮะ ไปดูข้อมูลไปดูงวดต่อไปเลยครับหางวดประจำวันที่16เดือน12นะฮะ จากข้อมูลของ1เดือน12นะครับเลขหลักพันสองครั้งหลัก10หลักหน่วย เราก็จะมาคำนวณครับคำนวณเสร็จแล้วเราก็จะไปวางกันที่หลัก10กันเลยนะครับชุดนี้นะฮะ ก่อนคำนวณนะครับก็ทำอีก2ขีดเป็นขีดเดียวก็คือ1บวก1ได้2นะครับ ก็จะเป็น2บวกกับ5ได้7นะครับ7บวกกับ2ได้9วางที่9เลยครับ9แล้วก็ไปตรวจสอบดูงวดประจำวันที่16เดือน12นะครับเลขที่ออก8 9 5 5 2นะครับมันอยู่ที่9นี่นะฮะเห็นไหมฮะ เลขหลัก10นะครับเดี๋ยวเราจะไปหางวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่2เดือน1นะครับ จากข้อมูลของ16เดือน12นะครับหลัก พันสองครั้งนะฮะ แล้วก็10บนหน่วยบนครับ เราก็จะมาดูกัน วางที่หลัก10เลยนะครับ บวกตัวนี้นะครับ2ขีดเป็นขีดเดียวก็3บวก3ได้6ครับ6นะฮะแล้วก็จะมาบวกกับ9เป็น15นะฮะ15บวกกับ5เป็น20ครับ20ตัวหลังตัวเดียวครับคือ0นะวางที่0ไปเลยครับแล้วก็ไปตรวจสอบดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่2เดือน1นะฮะ เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ครับ70616นะครับ0นะครับที่หาเราหาได้ฮะคือหลัก10นะครับ หาต่อไปเลยนะครับ เป็น หลักพันหลักสิบหลักหน่วยครับ เราก็จะมาวางหลัก10นะฮะหาได้แล้วนะฮะ7บวก7ได้14นะครับ คือ4บวกกับ0ได้4ครับบวกกับ6มันก็ได้10ครับ10มันก็ยังเป็น0อยู่ดีนะฮะตัวนี้นะฮะ แต่ว่าเรา ไปตรวจสอบดู ตัวนี้ มันไม่ใช่บนอย่างเดียวซะแล้วนะฮะ ตัวนี้นะฮะมันจะมาล่างเลยนะฮะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนี่ฮะ97202นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สงสัยจะต้องไปแก้ข้อมูลว่าเป็นล่างด้วยนะฮะบนล่างครับ เป็นสูตรบนล่างเลยนะครับมาดูงวดต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่ เขียนไว้ก่อนนะฮะ งวดประจำวันที่1เดือน2นะฮะ1เดือนกุมภานะฮะ1เดือนกุมภา ข้อมูลของงวดประจำวันที่17เดือน1นะฮะก็คือหลักพันหลักสิบหลักหน่วยนะฮะ เราวางคำนวณเสร็จแล้วก็จะไปวางที่หลักสิบเลยนะฮะ เป็น8บวก8ได้16นะฮะ6บวกกับ7ได้13ครับ13บวกกับ2ได้15ครับหลักสิบนะฮะ ของงวดประจำวันที่1เดือน2คือ5ครับ จะมาบนหรือมาล่างก็ลองไป วัดดวงกันดูนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานี้ตั้งใจจะให้มันมาหลักบนนะฮะแต่อันนี้มาหลักสิบด้วยนะฮะก็มาเพิ่มตัวนี้กันแล้วกันนะฮะ ไม่บนอย่างเดียวแล้วนะฮะเป็นล่างด้วยนะฮะ เป็นสูตรบนล่างนะครับตัวนี้นะฮะ หลักสิบได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหาหลักหน่วยกันครับ เพราะว่าสูตรมัน พัดลงไปอยู่ล่างเฉยเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูการหา หลัก หน่วยกันครับมันมีพันบวกร้อยบนบวก10ล่างนะฮะพันครับ บวกร้อยบนนะฮะแล้วก็บวก10ล่างครับมันมี3หลักนี่นะฮะที่จะบวกกันนะครับ แล้วก็จะดึงยาวไปเลยฮะแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะครับ8บวกกับ1ครับ เป็น9นะฮะ9บวกกับ3ได้12วางที่2เลยครับ แต่สูตรที่มีบอกว่าบวกด้วยคงที่เลข7นะฮะบวกด้วยคงที่7มันก็จะเป็น2บวก7ได้9ครับ มันก็จะได้เลข2หลักนะฮะ เป็น2ชุดด้วยกันนะฮะลองมาจับคู่กันดูนะฮะในชุดนี้นะครับ หาเสร็จแล้วเราก็จับคู่กับชุดนี้นะฮะ ก็จะเป็น52ครับ แล้วก็เป็น52กับ59นะฮะ ได้52กับ59เดี๋ยวไปตรวจสอบดูผลการออกรางวัลนะครับงวดประจำวันที่1เดือน12นะครับ1เดือน12นะครับเลขที่ออกก็คือ461252นะฮะ2ตัวอยู่ที่22ครับ มันอยู่ที่52ตัวนี้แหละครับอันนี้เลขเข้าเลขบนนะฮะ เลขบนนะฮะ2ตัวบน นะครับอันนี้ก็ตรงๆนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูล ต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่16เดือน12นะครับเราจะหาดูตัวนี้นะฮะจากข้อมูลของ1เดือน12นะครับ หาหลักหน่วยนะครับคือใช้เลขหลักพันนะฮะดูข้างบนเลยฮะหลักร้อยแล้วก็หลัก10 10ล่างนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะมาวางกัน คำนวณไว้วางที่หลักหน่วยนะฮะ1บวก2ได้3ครับ3บวกกับ2ได้5ครับวางที่5เลยครับ ตามสูตรนะครับบวกต่ออีก7แต้มนะฮะ เลขคงที่นะฮะ7นะครับเป็น5บวก7ได้12วางที่2ครับ มันก็จะได้เลข5กับ2 5กับ2แล้วก็จับคู่เลยครับ ตัวนี้นะฮะ มันก็จะได้95นะฮะ95แล้วก็92ครับ เมื่อจับคู่เสร็จเดี๋ยวเราไปดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่16เดือน12นะฮะ เลขที่ออกรางวัลที่1นะครับ763895 2ตัวอยู่ที่52มันอยู่ที่95ตัวนี้ครับ เลขบนฮะ บนมา2งวดติดนี่นะฮะในสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อกันเลยครับงวดประจำวันที่2เดือน1นะครับ จากข้อมูลของ16เดือน12นะครับ เลขหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลัก10ครับ ชุดนี้คำนวณเสร็จแล้วก็จะไปวางที่หลักหน่วยเลยนะครับ คำนวณนะครับ3บวกกับ8ได้11นะ11บวกกับ5ได้16นะฮะวางที่6เลยครับ ตามสูตรบอกคงที่7นะฮะเป็น13นะฮะ ตัวนี้เป็น13วางที่3ตัวเดียวนะครับ ตัวหลังนะฮะก็จะได้6กับ3นะครับชุดนี้นะครับเราก็จับคู่กันเลยครับ ได้10กับหน่วยครบแล้วนะครับเราก็จับคู่กันก็คือ06ครับ06อีกตัวหนึ่งก็คือ03นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปตรวจสอบดูกันนะครับผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่2เดือน1นะครับ เลขรางวัลที่1นะครับ8 3 7 7 0 6 2ตัวอยู่ที่16นะครับมันเข้าที่06ตัวนี้ครับ เข้าเลขบนฮะ06ตรงๆนะไม่ได้กลับเลยนะฮะ06ครับ แล้วเรามาดูต่อเลยนะครับงวดประจำวันที่17เดือน1 17 เดือน 1นี่ดูผลการออกรางวัล ของงวดวันที่2เดือน1นะฮะเราเอามาคำนวณนะฮะ ข้อมูลของ2เดือน1นะครับเป็นหลักพันหลักร้อย แล้วก็หลัก10ล่างนะครับ เสร็จแล้วคำนวณเสร็จวางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับ7บวกกับ7ฮะได้14นะครับ14บวกกับ1ได้15ครับ15วางที่5เลยครับ วันที่แล้วก็มาติดกับดักอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มา บวกต่ออีก7แต้มนะครับตาม สูตรฮะ7บวกกับ5ได้12วางที่2เลยครับ2ตัวหลังตัวเดียวนะครับครบแล้วนะฮะแล้วก็มาจับคู่เลยครับ ตัวนี้ จับคู่ มันก็จะได้05ครับ แล้วก็เป็น02นะครับ ก็ไปดูผลการออกรางวัลนะครับงวดประจำวันที่17เดือน1นะฮะงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ รางวัลที่1 8 7 8 9 7 2 2ตัวอยู่ที่02ครับ เข้าที่02ครับตรงๆนี่แหละฮะ แต่ว่ามันเป็นล่างครับ ใช่ไหมเข้าเดินมาบนตั้งหลายงวดมา เจอล่างเฉยเลยนะฮะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่นะฮะ แต่ว่าเป็นสูตรที่ปรับมานะฮะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่างวดวันที่1เดือน2นะครับเป็น1เดือนกุมภาพันธ์นี่นะฮะ จะมาตัวไหนครับ ลองมาดูกันนะครับตัวนี้นะฮะผล การออกรางวัลของประจำวันที่1เดือน17เดือน1นี่นะฮะ เอามาคำนวณนะครับเป็นหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ คำนวณเสร็จระวางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับ8บวกกับ9ได้17ครับ17บวกกับ0ก็ยังได้17นะฮะ17ระวางที่7ตัวหลังตัวเดียวครับแล้วก็บวกด้วย เลขคงที่7นะฮะมันก็จะเป็น14 14ก็วางที่4ตัวเดียวนะฮะตัวหลัง ได้แล้วครับ ได้ครบแล้วครับหลัก10กับหลักหน่วยก็จับคู่เลยครับชุดนี้นะครับ จับคู่ก็เป็น57ครับ57นะฮะแล้วก็54ครับได้2ตัวนี่นะฮะ นี่แหละครับ สุดท้ายของเส้นทาง จะสุดท้ายหรือจะไปต่อก็ยังไม่รู้นะแต่ว่า สุดท้ายที่คำนวณมางวดประจำวันที่1เดือน2นี่นะครับมันมาลงที่57กับ54นะฮะคือเส้นทางของ สูตรนี้นะครับ จะไปต่อกันได้ไหมเรามาลุ้นกันนะครับ ชอบไหมฮะ สำหรับตัวเลขชอบก็ ลองไปจัดดูครับก่อนที่ จะหมดแผงนะตัวนี้รู้สึกว่าจะ เห็นนี่แนวทางมันจะมาทางนี้กันเยอะเลยนะฮะสำหรับ หลายๆสำนักที่จะให้นะฮะตัวนี้เลยครับ57กับ54นี่นะฮะ มันจะเป็นเลขไปตามกระแสเลยนะฮะ แต่งวดที่ผ่านมาเลขตามกระแสก็ คือเขาให้กันจริงๆว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเด่นไปที่97นะฮะแต่มันไปเป็นข้างหน้าซะนี่นะฮะ972นี่นะฮะ เป็นเลขกระแสนะฮะ แต่ว่างวดนี้ก็ลองดูนะฮะว่า57กับ54นี้ ตัวไหนจะมานะฮะสองตัวนี้มีโอกาสได้ทั้งคู่เลยนะฮะ แต่ตัวที่เด่นสุดๆก็คือ57นี่นะฮะ เป็นงวดประจำวันที่2นะฮะกุมภานะฮะ วันที่1นะฮะ1กุมภานะครับ กุมภาพันธ์69ครับ ช่องส่องหวยนะฮะ ลองดูกันครับ ชอบก็ตามไปนะฮะ สำหรับตัวเลขนะฮะถ้าไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะฮะเอาไปพิจารณา เผื่อว่า อาจจะตัดสินใจนะฮะ ลองดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เลขลอตเตอรี่เขาก็คงจะยังไม่ออกเลยนะฮะดูไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับไปพิจารณาก่อน หวยออกเมื่อไหร่ลอตเตอรี่ออกมาเมื่อไหร่ก็จับไว้สักใบสองใบก็คงจะ ไม่มากมายนะฮะแค่ใบสองใบนี่นะฮะ ไม่แน่นะครับรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของเรางวดนี้ก็ได้นะครับขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะนี่นะครับลองมาดูกันเต็มๆเลยนะฮะ สำหรับสูตรชุดนี้ ถูกไม่ถูกมันอยู่ที่ดวงกันด้วยนะฮะ เหมือนกับแอดเหมือนกันนะฮะว่าเลขทำเข้าไม่เข้านี่ก็อยู่ที่ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า มันจะอยู่ที่อะไรนะฮะแต่ที่เรารู้ก็ ทำตามสูตรนี่แหละฮะแต่สูตรมันไม่เข้าเองนะฮะ จริงๆแล้วเส้นทางมันก็เข้าทุกอันนะฮะเข้าทุก วิดีโอเลยนะฮะ เส้นทางมันก็ดูดีอยู่นะฮะ ขอให้มานะครับงวดนี้นะครับขอให้รวยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอจะพูดว่าแก้ตัวมันก็ไม่ใช่นะฮะก็ถือว่า สู้กันต่อไปนะฮะ โอกาสยังมีเสมอถ้าเธอยังไม่ท้อนะครับ รวยรวยเฮงๆนะครับพบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ